มเบาให้มาโฮมให้มาเต่าเงินคำให้ล้น ไทย พอลุงเอ๋ยปรารถนาอันใดขอให้ได้อันนั้นสมค่าผู้อวยพรผู้ขาล้ำและฟ้อนผิดพลาดประกันใดให้อภัยเด้อครับผู้เอาเงินให้สีล้ำไว้หรือล้ำสาคู่บาเพิ่นสอนสั่งสีล้ำฝ่าวหรือล้ำฟังล้ำตลกโปกข้าภัยทานนี่สู่คนสีล้ำพัดล้ำดนล้ำโจทย์ล้ำถามตามหัวใจคนมักผู้ศรัทธาจางทางผู้เอาเงินให้ขออภัย นำแน่ ขอโทษเด้อย่าแม่ขอโทษเด้อย่าพ่ออย่าได้เห็นตนหายลันลาผู้วากรบาดนี้ผมสิย้อนพ้นต่อที่สองของได้ดีของได้งามไกลเป็นของทาน ถึงยามนอนหรือยามนั้นยามเต่งหรือยามขี่ให้ได้พอแต่ของดีดีห้าวกับล่างยางหน่อยมอยเกียงยาได้มี เอากับล่างไม่ไผ่เด้อล่ะ อย่าเอาไปไล่เด้ทอกี่บกบกนี่เด้ขั้นไม่ไล่นั่น จากบอกกับล่างไม่ไผ่เนี่ย ทุกอย่างของนั้นนี่สมดังกะใจมักตักลงไปคักคักวายเมืองสวรรค์น้อยอันแนวห้อยหมูแมวอันแนวห้อยหมูแมวแนวคือไล่ป่าฝาผ้าหญ้าบักโมพาขอให้เจ้าได้ขาสมดามีดังใจสาธุ ที่ปตอนไทยโลกลุ่มซุมมนุษย์สุดใจในเมืองคนให้พ้นย้อนเบิดเกียงเถียงหน้าโน้นกกขออันโตหอสละอีอย่าได้มีแนวทอให้อีพอได้ยมให้อีพอได้ยม แนวถ่ายทอกาบม <laughs> ท่านใดหัวอยู่ทั้งสิแม่ ขันท้ายใหญ่หีหน่อยบ่มีดอกอีพอจักกระโปมบ่ละเท่าปานนี่สิจักอยู่ คันบ่จักกระโปมเอากระด้งท้ายเขาเด้อ <laughs> กำโกขากะให้ลม กำโกขากะให้ลมปางงางลงละจับบักเสียงสีทาปอนลงจะหูบึงโปมือดอก <laughs> ดึงกันลงจนแย่ข้างกระไตจนสันให้มันคือความสันเด้อคุณพ่อละผู้ให้ใบแบ่งนี่คาขายอีได้รูปกี่ลายมันถึงจอยมันถึงดำไม้ผมหมอลำว่ายังตามเรื่องคนในเมืองกรุงกวางพวงบอกตุ่มพวงไข่ เอาไปให้พ่อลุงใหญ่ผู้พันทานทอดแบ่งโอ้แทงบุย กาจังสมนวลนม นอ สาธุอนุโมทามิขีซี่กะท่ากุ เอามองไหนก็แล้วแต่หันไปว่าน้ำพ่อน้ำแม่ผู้สร้างกองกลกุศลการกินและการท่านมัวนี้ทำบุญทำท่านอานิสงส์พลาได้ทอใดเพิ่นว่ากับหนึ่งเลิกทอใดกวงทอใดยาวทอใดมีหลุมลึก 4,000 ว่ากวงได้ 8,000 ว่าห้อยปีเทพเทวดาเอาเวงามาทิมจนขุมนั่นหาบเกียงเที่ยงกันเหมือนอย่างนากองไส้นั่นน่ะเรียกเป็นกับหนึ่งบ่คือกับไม่ขีดไฟจวดเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยอย่าเอิ้นพ่อใหญ่ถมมันหากินหลากว่ะ อ่ะ บัดนี้เลยสิหันไปว่าก็เจ้าภาพศรัทธาผู้สร้างน้ำกระทำบุญบ่น้ำศีลกินท่านเกินดีไม่ใหญ่หาละเอาใจใส่ก็จะได้ลังเลสิพาเจ้าเพลงทางลงปองยมผีบานสีจอกลงสู่อบายผู้กินหลายท่านหลายนี่กุศลก็มากผู้ท่านน้อยก็หากได้อยู่กุศลแล้วจะจิตใจคนผู้ท่านโลกโกท่านแล้วหยาดน้ำโตหวังส่วนกุศลมันก็ได้สมผลเต็มดีสมมาตรผู้ท่านหลายจิตใจบ่สะอาดทางแล้วมัวมองเสียดายนำทิ้งของท่านไปนั่นนาท่านแล้วบ่เขาทาไผจมเสียดายมันสีท่านไปหลายนี่กุศลก็ต่ำบ่สะเหมือสะมัมกันดอกผลท่านผู้มีใจเบิกบานท่านหลายได้มากอันนี้หากแล้วแต่จิตใจผู้มีใจเหลื่อมใสขาวงามปานเวนท่านลงไปแห่งแม่นเลิศล้นกุศลนี่ผมเว้าเรื่องผลการท่านให้รู้ท่านน้อยๆก็ได้บุญอยู่คือกันข้อสำคัญจิตใจแน่วแน่ใจบ่ผีบ่แวผมทำถือศีลเมื่อตายไปก็ได้เป็นพระอินทร์อยู่ทั้งสันฟ้าเทวดามาลงเป็นนางละเห็นเงว่าเจทำถูกโตกสิงหายาไลเห็นบ่สั้นเพิ่นว่าจินบานท่านเงินหามาศพบาทเดียวทางเจียงมีเงินเพียงท่านให้หวังผลดันใหญ่ผู้ที่ใจประเสริฐลำพลาได้บุญผลฟังเสียงดังจนทั่วขอบจักรวาลบรรดาอินผมหมื่นโมทนาโนมจอมกุศลคนได้กินนาบานบ่ทีได้เกิดเป็นเศรษฐีในกาลบัดนั้นหันโพโตตาคันบ่เสือแม่ป้าไปถามเบิ่งยากูไปอ่านดูหนังสือเพิ่นพิมพ์มาไว้อยู่ในอานิสงส์นั้นในกฐินนะขันบอกแจ้งสู่อย่างเพิ่นบอกเป็นหนทางคนเฮากูมือทำสร้างโตไปอันนี้ได้เว้าหูทำทานอันนี้ได้เว้าหูทำท่านจินนาบานคนโจทย์ยาแทนแสนสันยังกระวันอยู่ทานเงินน้ำเพิ่นเอิ้นว่าป่าเถิดลำมาเถียวบ่มีบัดนี้นั่นสิได้เก่าทำกรรมเป็นหมอลำเลียนเห็นมากไม้ไหลล้นคนทำกรรมไหลแท้คือกันพ่อใหญ่ผู้มีใจโหดร้ายหาต่างเจกรรมหาทำสิ่งชั่วร้ายบ่ได้เกี่ยวทั้งศีลกินสุรามึนเมาดาตีสีมางเมื่อไตไปก็ได้ตกลงสางเล็กแดงแห่งจนผลของกรรมโลเอิญลงบ่อเพียนแดงบ่มีย้ำหมดแกงฮอดแห่งเลี้ยวใส ฮ้อนกลัวไฟเทดังก่อแกงหุงต้มยมพี่บันยังเอาน้ำหรือแกงเทไทยใส่ขัดมุนถาได้ปันนั้นยังโบเลวหลายคำเตทำจนว่ากำเก่านั้นเบิดเป็นหลายปีหลายจนเป็นแสนแสนนับปีเขานี่มีแต่ทรมานหายตายไปกี่เด็ดมันขับเป็นจังสันกำองค์ตกลงพระองค์จังหำไว้ผู้ใดดื่มสุราข้อที่สองกำเมจับเป็นวนยันหลักลูกเมียของทานเป็นการหามในสินขอใหญ่ตุกลาลูกไม่ไตความหอดลืมกันบ่ว่าแต่ทอนั้นมากับกระดงหมีหำกะกัดพ่อหำมุนมีปันแปงแห้งกะกินพ่อแห้งซับพ่อเอาเบิดแห้งแห้งที่กะนำขึ้นต้นนิ้วมีน้ำขึ้นไปถึงแห้งหายตาแห้งแห้งไหลหนลงมาทางไตมาขาบกัดขามากะกัดพ่อหมาแห้งกินพ่อแห้งเล็กแดงแดงเสดยังสูถูน้ำซ้ำทงขั้นปีนขึ้นน้ำบักนิ้วไว้ลงเกาะขี้นมขาดปีนนิ่มปีนขึ้นพงขั้นถอยลงน้ำบักนิ้วไว้ขึ้นไปสู่ทางไทยสู่ละกายเวิดทางอยู่กลางลำนิ้วจะกาจับแห้งลงกินสิ้นขาดมากะเต้นขับท้ายทางไทยหีดีมันหักเป็นจังที่ผู้ใดฝ่าฝืนทำกำสะนองเต็มที่ดังจะมาไว้ให้ผู้ฟังลำขานี้ไกเว้นห่างหาทางขึ้นว่าหาเล่นเตกงฟังเด้อบางทิ้งบางไทยลำฟังเด้อบางทิ้งบางไทยลำจากว่าเห็นคนงามหัวเจ็บปิ่นเลี้ยงลางค้าข้างอยู่ในพี่มาเห็นพี่มาเห็นว่าแวนเทพทนไทยมาจากเมืองสวรรค์อยู่วิมานเมืองบนล้อหลอมลงหนองเสด็จละมาโป่งตาคนเถินมูสั่งมางามเทบูว่าเคยเห็นสังโผกนอนี่ทั้งเป็นขอโทษเด้อขอโทษเด้อให้พี่นี่เบาเหรียญเกี่ยวหน่อยโอ้ยเอายาสีเมาบดทงองกระปวดเด้อลาเทวดาเมืองฝ่าหัวมาจะแวงแวงผลที่มักเบิดแทงที่อดบ่ได้เข้านี่ในนางน้องสีลักอิสเดลพีบางหรือบ่นอหลวงพวงมาหาหอมหวนกินพยอมยามเลงกระแดงพอเหลวเอวผมสมควรหน้ากระนวลสดเปลี่ยนแย่งแล้วเป็นว่าเปลี่ยนใช่ได้เห็นมีแต่ดันดันดินใช่ได้เห็นมีแต่ดันดันดินเจ้าดินดันน้ำนางสิงบางคนสวยไว้ตามาแลตรงตังบ่มองมาพี่เต็มที่ละเดอุ่นเห็นแต่รักแม่คุณยินลำกับที่ลบจมมอยโดยโซถ้าตาโตมันบ่เคยถือผาแพ้ว่าพื้นไม่แนวแพ้ไม่ละพื้นยอมไล่ห้องผมตาคุณพระลาสะเดของข่อยหวังคอยยาเถื่อแนวเพื่อไม่นี่สะเดละตำได้ทางอายบ่มีสมนั้นเดสมนั้นเดสมตั้งแต่จังสีขาดตรงบ่พอว่าแนวผาหลาคนโจรหอนทนทางให้เป็นแนวนำไทยเทวดาอยู่ใจโตเป็นเสื้อไฟฟ้าว่าสมสันโลพญานอกจากเอาเป็นขากันอาสาใส่สวยบังค่อยได้รวมนอนห้องตกตะเกียงเป่าจังได้เพิ่นกะบออยากเตียงห่วงยังมาฟังคือสิสั่งเหลือตาหากินแม่ยิ่งนี่เป่าหัวที่คือสิขืนกินได้แนวได้ก็รับว่าหากินเจ้าบ่หลานางห้องว่านี่แต่เด้อเด้อพี่เอาอีหลีว่าตัวพี่เอาเดี๋ยวนี้กันปันนั่นตัวนางบัดได้เดคันมันตัวให้ห่างหลายที่ว่าท่านจำแนวแม่ยิ่งมีดำปากเป็นจะไปลินบัดมันตัดสินแท้เอาจริงแน่ๆมันแว่นี่บ่เบิ่งหน้าแนวบ้ามาเอ็น เป็นหยังก็ว่าเป็นแม่ห้างแล้วว่าเป็นแม่ห้างมาแล้ว4 ปีห้างจึงหนึ่งห้างดอกกระโดนผัวเป็นโจรจะปล่อยนางเป็นห้างผัวจมใจสั่งว่างนางฟ้าปล่อยนางเลยเป็นแม่ห้างน้อยเทินเธออยู่ผู้เดียวคนเป็นแม่ห้างบ่ค่อยดีดอกอีแม่บ่จักหีดจักคองบ่หูหีด12บ่หูข้อง14หีดยีข้องเกียงหีดบ้านข้องเมืองหีดเท่าแล้วข้องเขยหีดผัวแล้วข้องเมีย ก่อนสิได้ลูกได้เมีย ขั้นได้กันแล้วปูตายาทวดเพิ่นสั่งสอนไพ่สั่งสอนเคยไว้ว่าจังใดเจ้าจำบ่เพิ่นเลยว่าแหวนจะดีก็พอหัวอีนางเอ้ย ผัวจะดีก็พอเมียให้ทอบหัวขอย่างเด้อบ่ลำท้องสีเด้อให้ทอบหางเขาลกทุกสิ่งนั้นก็ให้เราเพียรอดอย่าได้ตดให้ผัวดมจมแฟนไฟเฟง แดงดูทนคำสอนของปู่ไผ่บ่ดูลือบ้านขันสันพา ขันสันพาที่ใส่หัวมึงเดียว น้ำมันเป็นจังซี่ล่ะอีแม่เพิ่นสั่งสอนคันเอากันแล้วเพิ่นสอนเบิดสู่แนวบัดนี้เอากันแล้วเขาเป็นผัวเมียใหม่งานกินดองหัวก็แล้วมานี่บ่กี่โมง จำบ่เด้อเมียแก้วคำผัวสิสนสั่งเอากันมาหาก่อสร้างเฮือนยาวให้อยู่เย็นหวังความสุขหวังความสร้างคุณเฮือนในมู มันหวังเพื่อลูกและเต้าไปหนาสิหงเฮืองได้เมียดีปันมีแก้วแสนดวงมาคุณลางคันเมียสร้างไปอันได้แก้วมาไว้ถ้าอุ่นเฮือนพี่ขอเตือนขอสอนน้องแพงขวัญตาให้เจ้า จี ความสัตย์ซื่อนี้ต่ออายใจเจ้าอย่าแบ่งสองอันนี้พี่บอกน้องไว้ก่อนบ่ทันเป็นบาดถ้าเห็นเสียคนต่อไปสิเป็นหาย เสียศีลเสียสัตย์นี้ยังสู่ตายดีกว่าพี่หึงหวงน้องกลัวแก้วจนได้แต่งเอาเงินสินดองพ่อไปกู้แม่ไปกู้หายืมเพิ่นมาแต่งจนอีแม่เพิ่นได้เสียดอกเบี้ยแต่ยืมแบ่ง แต่ยืมแบ่ง แต่งอีนางน้อ นาม โอ้ยนอกจากนี้ขอให้น้องตั้งใจต่อเงินซ่านมีลูกหลานคำไม้หาเลี้ยงเฮือนสั้นเกียงปัดเป็นอย่าให้มน ให้นางปัดกวดล่างถูเกียงอยู่สู่แรงอูแองนางอย่าให้เป่าเป็นโบกอย่าให้เฮือนเฮาหอกคุณละออกมองเมาใหญ่แมงมุมหรือแมงเมาเต่าไฟน้องลำให้ประเดกอัฐิเมียนนอนน้อยอย่าให้มีขี้ไฟหรือก้อนเสาโลปีเนียมอย่าให้มนมีคนมาเจ้าอย่าปล่อยเด้อลาเพิ่นสิสั่งกาละมังหรือถ้วยอูโอให้เกียงมืนครบสักกำแล้วมีอันเอางุ้มไว้แม่นทางดงจอห่างเอาข้างควรในมันดี คำว่าควรนี่ผู้เฒ่าคนเอาไม้ไผ่มากาดสองลำเอากระดงกระจอนี่ข้างจี้ไว้เนี่ย ดงจอห่างข้างควรในมันดีนี่เป็นคำสอนผัวสั่งนางให้จำไว้คนไทยไก่มายำบ้านถึงเงินสารเจ้าจะได้นา เห็นหน้าเก่งหนึ่งตึงเหมือนโมแมนเนี่ยแบบพี่น้องทั้งผัวมายามมันต้องหนาหวานหวานมีคนมาให้รับตอนขันน้ำให้รับรองอาหารการกินพร้อมมีหยังให้เจ้าแตงยาสุขันมาเคี่ยวมีพร้อมให้แตงมากิริยาว่าจะเว้าจำเบามันคำมวนเจ้าอย่าเฮ็ดอึ้งตึงคือหมอนี่บ่สางยามนอนตื่นแต่เศร้าให้เฝ้าแตงจังหันท่านบ่สงสามเณรแตงทานอย่ามีขานคนขอทานมาขอเข่าเงินเฮา ให้แจกใจ ลาเอ่ยคำเอ่ยฝูงพ่อแม่ละพี่น้องเฮือนไก่ตุงกินความติสินนินท่าปล่อยสั่งกันอย่าได้ก่อพ่อกับแม่ให้คอยเลี้ยงพ่อกับแม่ให้คอยเลี้ยงไว้เพียงตุ่ม มันถนอมเด้อมีเอ้ยโอ้ยน้อ สอนเบิดคือแนวมันก็ว่าจำดอกอีพอว่าแต่สอน <coughs> สอนหอดย่ำนอนไม่ยังไงนอนข้างซ้ายคุณว่าผู้เฒ่าคนสอนนอนเพียงขี้ไรแห่นี่ มันแมนแล้วแต่หัวคำหัวโน้มันก็เพียงอยู่เสร็จแล้วอีพอบ้านนี่สว่าเป็นดอกสิเป็นแต่อำเภอหน้ากลางนั่นแหละที่คันเด็กมา หัวยินเสียงข้าข้าคือเทิงหัวหัวคำเบิ่งห้วย มันอย่างนอกข้าข้าคือเทิงหัวผ่อนไปบายถือวางดาบเนี่ยขาดจุดพุดท้ายและตัดข้อลูกกูว่าสันถึงน้ำย้อนให้ท่าแป้งแย่งชิงให้เกียงมืน แล้วจึงเอาตนเข่าไปนอนเจ้าในบอนนอนน้ำกันเจ้ายาพ้นสูงขึ้นเจ้าลื่นผัวอันว่าจิตใจเจ้าทำตัวให้มันคองเฮือนสามน้ำสีนั้นให้นางน้องจือเอาเฮือนหนึ่งได้แก้วคือหนึ่งเฮือนผมสองเฮือนคู่สามเฮือนนอนจือจำเอาไว้น้ำสีนั้นที่หนึ่งน้ำใจ น้ำใสน้ำกินสีน้ำเต้าปูน น้ำเต้าปูนนี่น้ำแม่ใหญ่เฮานั่นเขาน้ำซีคือกันเป็นหยังจังเขาล่ะ เขาผู้เฒ่าบนตาฝ้าตาฟาง แนมบ่ค่อยเห็นมองบ่ค่อยเห็น เบิ่งบอกปูนให้เล่าแน่บางที่ปูนมันแห้งก็เอาน้ำหยอดใส่ หาแม่ดีบ้านโคกสูงมาขอเขี่ยวหมากน้ำบ้านคำบอนภาษีขูโพออกภาษีว่าแม่เฮาขี้ทีเด้สีน้ำเต้าปูนเจจำบ่เด้อน้องของผู้เมียควรรู้ดูเอาแบบอย่างให้นางจำจีไว้ คันไปหน้า อย่าสิลืม โอ้ยนาง คันเมียดีอย่ากลัวญาติเด้อ <laughs> คันรักษาอย่ากลัวเสียภาษีเพิ่นว่า อ่ะ หันไปมองใดเอาสมปูสมปุ๋ยของกินกระโยมวัดว่ามาเพิ่นว่า ศาสนาสวยที่บ่สวยศาสนาสวยหางปลาเลสิวาหางเอียนถึงปันไดภาษีอารยเมตไตรจังสิถึงว่าคนไผผู้ทำบุญสังฆาค่าเขิงข้างอยู่ไผผู้ทำบาปพายเขิงก็สิหอนลงปีนี้ฟ้าห้องปงเสียงทรงดังไกลจึงได้ไหลเลยเลยส่งเสียงเงาหูยังแน่เด้อหูสายฟังเสียงฟ้าแน่สิเพลาหมู่บ้านเสียงฟ้าละทงไก่คนสิเป็นเจ็บไข้หากแดงลงแดงยาแห้งหลายของกินมันละว่าเด้อทองที่ของกันลงงมไปทางชั่วรักษาตัวให้หุ่นยเข็นหนาระวะทำปีแห่งนับมือจันตั้งเก่ามิแต่อืดคนกะหนีตาพืชตั้งโบราณเขาคนบอกฟังละความเถ่าไทยเฮานอพอคุณถ่วมจอขึ้นแล้วลุงป้าญาเอ้ยตกฟังบ้านเมืองเคยขอนเคิงไปละนอบ่ท่านถึงปีจบมันแองซ้อแต่เว้าบ้านบ่เคยอึดเขาก็อึดกันไปทั่วหอนสิหัวแล้วว่าไทยมาเขาใจโจบ่เคยเห็นกระสังพ่อนอนบ่าวเอาอาดอนปูตะก็ไปเฮ็ดให้หน้าเบิดซ้ำเป็นหน้าน้องของหามเพชรมาแล้วโหอันแห่งจีแห่งจอหาบ่ใส่ควมน้องพันความเบาไว้ไปมาบ่ได้ไตเที่ยวไปขี่กะบ่ได้มีตั้งใจเจ้าของดอนน้องมองบอนบ่เคยเฮ็ดเดี๋ยวนี่เป็นหน้าเสียดปานผู้อย่างลอมมันน้อมมันสวยงัวผู้บ่ได้ปล่อยงัวเกิดมาแต่ละน้อยจำที่เสียแต่เขาจังแม่นขอดเจ้าเขาคือเขาจักอันปากะหนีมุนเทขึ้นไปเวียงเบิดตั้งแต่ป่าตองแห่งป่าขาวผมสีแลนเห็นบ้านเมืองขอดเจ้าพระกฐินปล่อยเซซุ่มมันเหลืออยู่เด้พัทดีตันเอาพันเอาเบ็ดมากลางพันเอาม่องมากลางเฮ็ดจังได้สิเหลือใดพันเบิดเบ็ดเบิดก้องแล้วยังใส่ยังลอกแห่บ่หลงเม็ดเข้าป่าดอยเฮ็ดจังใดดอยพันเอาแห่ขันขัดขันเฮ็ดป่าแยงตอนจนดอมแดงแข็งสิยังบ่อุปาไปสาเอาซ้ำโตเดียวบ่ได้ปล่อย มันเป็นจังซี่เจ้าสิว่ามองใดก็แล้วแต่หรือสิว่าเวียงจันทน์ไหลมาแต่ใสเวียงจันทน์พันเผาปากอ่าวบึงกาฬหนองหานหนองคายท่าบอบ้านบ่อเขาอีสีบึงสยองงัวแดงมาต้องห้วยน้ำต้องท่าบอหนองคายหินจุ่มวังเวินบ้านมาห้าวมาหิ้วมาห่วงอุบจุงกวงด้านสร้างเวียงจันทน์พอสังเลวก็หันหาได้หาเจ้าหาเอาผู้เฒ่าๆอายุหลายหลายไปเป็นเจ้าเป็นนายเวียงจันทน์ล้านสร้างพ่อได้สร้างหาผู้ปกครองใส่แม่น้ำโขงคนหลูคนหลังไผกับเฝ้ากับฟังขึ้นไปเสียงกันไปเวียงจันทน์ไปเสียงอายุไผกะหลูหลังเขาว่าห้อมเต่าไปเวียงมีเสียงสือเสียงซอยบ้านน้อยน้อยคนเล่าเกิดจนได้พันหาขึ้นที่สร้างที่มาไปเวียงกาทั้งเมืองหนองหานเถ่าองลืงเถ่าจึงคืองูดังแดงนอนตาแข้งกุ้งฟ้าเด็กเลยเรียนบักบ้าในดังบ่หูเมื่อเล่าเกิดมาสามเทือได้ 3,000 คนสร้างกำมันขนเอาคนขึ้นไปดังไปได้รับคำสั่งอยู่ไรไปจ่อยบ่หลอมีเมืองหอเมืองแก้วเมืองแมวเมืองมานพวกกุลาขาการเท่าขี้ย่างนั่งคนดอกเท่าตอกนั่งตองพวกนี้มัดกระบองไปเวียงเจียงตลอดมีแขนหักตาบอดหูหนวกตาลอออกจนนอนรอรอเวียงจันเทศเทศไปหอดแล้วถามกันจนตะพืชตาตีตาล้านเท่าเสียงสีว่ากูเกิดแต่นานจนได้800เท่าจึงครึ่งกูว่าแม่นของคอยจนได้1,300ได้เท่าใดก็ตามไผสิทอกูได้1,400สูสีมากดทีได้หรือซ้ำสูสีมาอวดถึงกูได้หรือซ้ำนี่แต่กูเกิดมานี่จนได้3,000หล่นบ่ลงร้อยกันเป็นหูอาดลาดเท้าอัครหาดกับราชวงศ์ฟ้องจนแม่น้ำโขงเถียงกันตาตีกูสิขึ้นเป็นใหญ่สูยามาเถียงเท่าจึงครึ่งเบิดเสียงบ่แพ้อัครหาดราชวงศ์ประกาศตาสีตาสั้นจังได้ตั้งตาแสงเป็นกำนันกวนบ้านคือผู้ใหญ่สมัยใหม่บ่คือสมัยแต่กี้ดอกอีพ่อเอ๋ยบาดสมัยสุมือนี่เป็นจังใดบาดสมัยสุมือนี่สมัยหน้าสมัยหลังศาสนาสิพังสิกิจสิขาดให้คิดเบิ่งนักปราชญ์ก็ยังเกิดเป็นบ้านทิศเลจานก็ยังเป็นผู้ไล่อ้ายบ่รู้จักน้องน้องบ่รู้จักหลานสมัยผ่านศาสนาขอน 3,000 ไปเศษคิดเบิ่งสงข้าเจ้าถือมือบ่ถือกันศาสนาขอน 3,000 ไปเศษเลือดสิท่วมเล็บสร้างหนูน้อยสิลงลอยหญิงไส้ขอน12 ปีสิมีลูกจักน้อยนี่สิได้หักไม่เป็นมะเขือไผ่เหือน้ำเข้ามาอุปมาคือกระปุกเสน้ำสามมือแตกแหงแก้วกะสิแตกคอยอกะสิแตกหยันเลี้ยงจันกะสิหุงกันกุ้งดินนะซะเบาลมเบิกวังปิ่งตับไก่ของกินไทยเอ่ยปิ่งตับไก่ของกินไทยเอ่ยคันไทยกินแล้วบนสู่แนวไก่โตในบักโขข้าคอกันเลยตู่เพิ่นเลยของเก่าเพิ่นยังหนังข้าคอแก่มาห้อยห้อยสำนุกอีเอี่ยงไก่ใส่ห้างกาห้างบ่นากาเอาไปได้กันโตหนึ่งไห้เมื่อถึงขาไปโตหนึ่งไห้เมื่อใจหำไม่เพิ่นก็เลยว่ากุดสิเป็นหาดลาสิเป็นอัญญาหัวตาญาคู่เป็นจวัดคือเก่าบ้านดงเป็นบ้านเราบ้านเราเป็นบ้านดงคนสีหลงพี่หลงน้องเสียงของสีบ่ดังเสียงลาคังสีบ่มวนมีแต่กวนผู้ลายกวนบ้านยังปี ลาเป็นว่าเด้อนายขันเอาละนอสมพ่อปันนี้สิตีเป็นสาวสาวกดยนนำใส่หมอลำว่าเลวไม้มากโบเป็นดึกมาเลวแมวขันไก่กระตาถึงข้าเกี่ยวเวียงค่อยว่าเขาสุดยามาหอนโวห้วยลำโมละโนมาหอนโวห้วยลำโมละโนก็ท้อยามาทะยานเต้นใส่เตรียมคู่อาบน้ำลงแลนปาคานผู้อาบน้ำลงแลนปาคานแมวทะยานเมื่อถึงสองหาละปาอย่างโอดังแห่น้อยเป็นย่อยแย้มแยงอย่างแห่น้อยเป็นย่อยแย้มแยงนี่นะแข้งขุดใหม่เสลงกงคูนตุ้มเร็วตามห้วยแลนตามเพอตุ้มเร็วตามห้วยแลนตามเพอกูอยากทุยลุยลุยจะเปิ้นลงทางใจให้ตำขี่ผู้มนแก่ดังคุณเพื่อขลาดแฟนผลนานเต็มทนโนนกองทุ่มตัวตื่นตำฟ้าห้องมุมทุ่มตัวตื่นตำฟ้าจังหวะแดนที่โป่งโป่งหนักยามเท่าผู้สาวเก็บฝ่ายในดังเล็ดเลแง่เร็วถึงยิงเห็นคอยเดินเต้นเร็วหำเน้นหน่อยที่โกงผู้สาวมือเห่าสาวโกงเปิดเปิงทั้งเราตีนี่เสด็จได้ฟาดคองเสียงเกี่ยวของกาดนั้นเทหมูเน้นหน่อยที่โป่งตรงดังพระคอยคล้องพื้นผาโอ้ยอากูเจ้ากูเกี้ยอุ้มบาทเอากุ้งกัดคองยันเร็วเราไปได้เขาแล้วกับตาลงวัดผูหมูเน้นลงลัดอยู่ทางเปลี่ยนปุ่มว่ามามุมมิมแล้วนี่ไปไวไวให้อยากกินนี่เสด็จท่านไฟท่านเข้าโกสงปองปองเอิญเกินหมูกระยมวัดสังกะลีร้อนคอยคอยกินคำคนผลทานหลางทางเทออกกายาได้ไหลหลักเหินเพนให้เดินยามตุ้มเร็วตามให้ตีเนวันสินตุ้มแล้วตามให้ตีเนวันสินขันอยากกินยามเพนเราตีกองเบิกก็ถึงไทยบ้านจานยาละยามเทียงได้ยินเสียงอีเถิงนังแห่งคอยมายามมือเศร้าให้ฟังเบิ่งเสียงโป่งยามมือเศร้าให้ฟังเบิ่งเสียงโป่งไฟผู้หลงทางวัดก่อนตัวที่เอิญให้ผู้เกิดนี่แสดงคำเบาฟังกดตนตำคอยไม่ทั้งโกนโกนกวงกูหลังฟังคักเร็วก็ให้ตีจับเบาฟังคักแล้วก็ให้ตีจับเอายาได้เงาห่วงนกต้องอะไรงงงแงที่แงนมือฝ่ามือตาดูเพิ่นมันที่เขินนี่แสดงขัดเขินของตอนเพิ่งหาฟ้าต้องแจ้งแจ้งเบิกบางบทกินแต่ลมมันบัดยาคอมควยคมคนตัวคอมพับใบใส่ตื่นจังว่าฟ้าตื่นเต่าเสียงข่าวนี้นั้นจักจันห้องเก็บหมูแม่ที่คือตอนนี้เราหีมอยหำห้อยหาถูหมูมวยเมนมอมเมยลูกมาแต่มีเจ้าแม่หม่ำน้ำคนหมูมีหมูไม่เก็บปลาใบตกจังว่าท้องไก่เฮาคอยพระรากันตุงฟังเด้อถุงผู้ว่าถุงเต่าไข่ของไอ้แน่หนองร้องตุงหูไข่ฟังเด้อตูมตุ้มตามตุ้มตามฟังเด้อตูมตุ้มตามตุ้มตามขันตุ้มแล้วตามแน่นน้อยตีโขงฟังเสียงโขงตีดังตุ้มตึงฟังเสียงคองตีดังตุ้มตึงกันตึงละเยินเยินเน้นทำของเดือกยอสองขาพระตอลาตีดังกองเสียงโขงเสียงของยากูตีเป่าเสียงโขงเสียงของยากูตีเป่าฟังเสียงยาวเสด็จยาวตูมดังกองของหูสาวปวดสู้ไปเอาแวนมาแย่งสาวปวดสู้ไปเอาแวนมาแย่งได้ยินเสียงโขงแกงตัวละว่าเป็นก็เป็นละปองหาทานูกะยางเป็นปองหาท โนนและกะยางคันเดินตามทางมีแต่ผู้ละโกโก้โตน้องเห็นงามไปตักน้ำมาใส่ผมตาดไปตักน้ำมาใส่ผมตาดผู้สาวไปลงวัดอยู่ทางพากันโยโยยงโยเน้นทำกกแลนโยยงโยเน้นทำกกแลนสันดึกแห้งแห้งเห็นขาละแยงแยงดึกแห้งแห้งเห็นขาแยงแยงตุ้มวัดใดขาแตงโจกใส่ตัวตัวตายตัวแยงยับแยงยับตายตัวแยงยับแยงยับตีของลงหับบาดตุ้มพอดีสังกะลีตีกวยคาคาให้ตีของหาดบาดใส่ทั้งปีสังกะลีขาเจตัวหน่อยขาแยงเอ็นขาแยงนี่หัวโพตาลอเอ็นขาแยงนี่หัวโพตาลอมาคือขักเขนอตีขงงงงเปิดตุ่มนี่ตุ่มไม่สวยมาตุ่มนกท่าห้องตักตอกอตุ่มหัวพอนี่เป็นหนึ่งบักอือตุ่มนี่ก็คือหัวพอบักปีพอจักโตดบานังกักขี่สัตว์อกวูวูตุ่มยาคู่เขาต้มเขาปัดกินแล้วตดปาดปาดบุญสังขะโยตุ่มเขาโทเท่าลาดปากโกกินแล้วคุยโฟโกหาขี่ต้มหัวตุ่มลาบหัวกินกับเหล่ากันตุ่มลาบหัวกินกับเหล่ากันมาซื้อดีเอานั่นลาบหัวใส่ดีกินแล้วขี่กันที่ข้างแข็งแกเดตุ่มข่อยแน่เด้อสาวหมอลำตุ่มข่อยแน่เด้อสาวหมอลำตุ่มข่อยแน่เด้อยาเฝ้าสั่งข่อยมีหอกขันนังเจ้ามีเต่าใหญ่หยิบเอามันมาใส่ตุ่มกันเถาะเว้ยตุ่มเถาะเว้ยตุ่มกันเจาะเจาะเข้ามาตุ่มกันเถาะก็เหาะสองคนมันยังแต่คนตุ่มกันโตโยสาวคำนางสิบ่อยากตุ่มสาตุ่มงมป่าหามาตายบ่พิสัยในถุงสิงละก็หืนเหมือนตะบุยพีตุ่มเบาพีเดเป็นยังเหลวมือโถงร้อนละกำมาทอนันกะมันตุ่มแล้วตาผู้สาวตีของหน้าของผู้ละองลงใส่หมอลำกับไปตีพี่ของน้ำจึงผู้ละองลงตุ่มปดตุ่มปงสาวลงอาบน้ำป้าเผยไว้ตรงนี้ใส่หมอลำนี่ก็ตกเข้าปล่อยเหือกเงยน้ำเขาผู้สาวเมาอาบน้ำมันมวนผู้สาวเมาอาบน้ำมันมวนตุ่มตำตุ่มพวนมือจกของน้ำขั้นตุ่มตำตุ่มตำมีลังอีกะกำช่วยเฮาโจโลเดินมันขักเด้อพออาบน้ำนำสาวตุ่มลงตรงลงโตลงตรงตรงลงตรงลงโตลงตรงผู้สาวลงตรงสาวลงตรงซาสาวลงตรงสาวลงตรงซาผู้สาวไปหน้าสาวลงบักเดเมาแต่หงของโตลืมเบิ่งเองแรงเติงแรงเตอแรงเติงผู้สาวนอนเพิงถิ่นเล่าพกอาบ่มีแพ้มีผ้าปาโตคนลนสาวนอนโกนเสียงดังกดตดพระแตกออกซ้ำสัพพะขาความตดพระแตกออกน้ำยังคืนจบเองติวเลี้ยวติวเลี้ยวตีเลี้ยวติวติวเลี้ยวติวเลี้ยวตีเลี้ยวติวผู้สาวบอกบักอิวติวไปทางความตามลำตามลำตาลำตามตามลำตามลำตาลำตามผู้สาวอาบน้ำสีตายตั้งแต่ไรผู้สาวอาบน้ำสีตายตั้งแต่ไรบาดว่าใต้พกหินของดำปากกำบาดที่เศร้ากันเอามือจกสำดมดูแม่นชูสู้ลูตูลูตูลูตูตูลูตูลูตูลูตูอยากเห็นของหูซ้อมอยู่หมอลำดังตั้งลังตังลังตาลังตังสาวหมอลำนังขี่ของเรากับตีก็ได้กับขี่ผมย่อยแม่แม่นแต่งแรงแต่งแรงแต่แรงแต่งแต่งแรงแต่งแรงแต่แรงแต่งบักกะแรงขันงัวเกียดให้ผัวไปนอนฝากงูอยู่บ่อยู่ยับมายับมาบ่ใส่ว่าเจ้าสาตาสีเก่งเด่งกันสีหน้าโนนแค้นควรไล่ไม่อย่าไล่นา
หมอลำโมสีกันย่ำนอน หมอลำกรสีกันย่ำลงห่าน ผู้ใหญ่บ้านสีกันย่ำกลางเว้นทางกันนั่นมาเห็นสีกันย่ำโมเศร้าแต่ว่าผู้บอกอยู่นี่สีบริเวณย่ำพี่น้องเอ๋ยนี่กาสอย
มันเกิดกูผู้หญิง